สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเรามี 5 คู่ที่น่าสนใจครับในค่ำคืนวันศุกร์ครับที่ 17 มกราคมมาฝากนะครับคู่แรกเวลาตี 1นะครับ1นาฬิกามงปริเย่ครับจะเปิดบ้านพบกับโมนาโกครับเป็นศึกลีกเอิงนะครับซึ่งเกมนี้ครับมงปริเย่อยู่อันดับสุดท้ายครับของตารางลีกเอิงครับเจอกับโมนาโกอันดับที่3นะครับผลงานในช่วงล่าสุดถือว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับส่วนใหญ่ก็จะแพ้กันมาครับใน 3 เกมหลังสุดนะครับแต่โมนาโกนั้นก็มีเสมอนองมาบ้างครับ 2-2 ครับในลีกในเกมล่าสุดนะครับคู่นี้ก็บอกว่าภาพรวมนั้นทางด้านโมนาโกนั้นก็ดูดีกว่านะครับตำแหน่งอันดับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับแม้ว่าระยะหลังจะฟอร์ม drop ไปหน่อยแต่ก็เชื่อว่าโมนาโกนั้นก็เกมนี้ครับไม่น่าจะพลาดครับแล้วก็น่าจะใช้โอกาสในการเรียกความมั่นใจคืนมาครับเกมนี้โมนาโกน่าจะบุกชนะมงปริเย่ได้ครับ2-0นะครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมบุนเดสลีกานะครับของเยอรมนีครับซึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเจ้าถิ่นจะเล่นกันที่ดอยช์แบงก์อารีนานะครับจะพบกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตนั้นก็อยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางครับส่วนดอร์ทมุนด์อันดับที่ 10นะครับ2เกมหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตนั้นก็ชนะซังปาลีมา 1-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะไฟบวกมา 4-1 ครับการที่ดอร์ทมุนด์แพ้มา 2 เกมติดแล้วนะครับแพ้เลเวอร์คูเซ่นในบ้าน 2-3 ครับแล้วก็บุกไปแพ้โฮลสไตน์คิลมา 4-2 เกมนี้แม้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะฟอร์มดีกว่าครับแต่อย่างไรก็ตาม head to head นั้นดอร์ทมุนด์เหนือกับแฟรงก์เฟิร์ตมาตลอดนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าดอร์ทมุนด์ไม่น่าแพ้ครับแล้วก็น่าจะรวมใจกันพยายามเก็บแต้มในเกมนี้ได้ครับเพื่อที่จะกลับมาในเกมต่อไปครับเกมนี้เชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตไม่ชนะดอร์ทมุนด์ครับน่าจะเสมอกันที่สกอร์2-2ครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมระหว่างโรม่ากับเจนัวครับในศึกกัลโช่เซเรียอาคู่นี้โรม่าใน 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับฟอร์มดีมากเกมล่าสุดบุกไปเสมอโบโลญญามา 2-2 ครับส่วนเจนัวแพ้เกมเดียวครับจาก 5 เกมหลังสุดครับแล้วก็ชนะ 2 เสมอ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะปาม่า 1-0 ครับเจนัวเริ่มแสดงเห็นถึงความเหนียวแน่นของเกมรับนะครับเจอกับโรม่าในเกมนี้ก็บอกว่าโรม่าไม่เป็นเจ้าถิ่นแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นแต่ก็ไม่ได้เปรียบเจนัวเท่าไหร่เลยครับสถิติที่ผ่านมาโรม่าก็มักชนะเจนัวไม่ขาดด้วยครับเกมนี้ก็ขอเลือกทางด้านเจนัวครับว่าจะมีโอกาสบุกไปยันเสมอโรม่าได้ครับคู่นี้น่าจะเสมอกันที่1-1ครับสำหรับโรม่ากับเจนัวคู่ที่4ครับเอสปันยอนครับจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านบายาโดลิดครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเอสปันยอนอันดับที่ 18บายาโดลิดอันดับที่ 19 ครับผลงานทั้ง 2 ทีมไม่ดีพอครับเกมล่าสุดเอสปันยอนเสมอเลกาเนส 1-1 ครับขณะที่บายาโดลิดนั้นก็ชนะเบติส 1-0 แล้วก็ตามครับคู่นี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้ามองจากทางด้าน head to head ครับบายาโดลิดก็ไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันก็ใช่ครับก็ถือว่าสูสีคู่นี้ก็เลือกว่าบายาโดลิดไม่แพ้นะครับน่าจะบุกไปยันเสมอเอสปันยอนได้ครับ1-1 คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นศึกลีกเอิงครับลิวพบกับนีสครับคู่นี้ลิวล่าสุดนั้น เล่นเสมอกับมักเซมา 1-1 และดวลจุดโทษชนะครับในกรุ๊ปเดอะฟรองก์นะครับส่วนนีสนั้นก็ชนะบาสเซีย 1-0 เหมือนกันครับในบอลถ้วยนีสสรุปมาชนะมา 4 เกมติดแล้วนะครับขณะที่ทางด้านลิวเองก็ไม่แพ้ใครมา 5 เกมเหมือนกันแต่ก็ตามถ้ามองภาพโดยรวมแล้วก็และรวมถึง head to head และนีสไม่เคยเสียเปรียบลิวนะครับคู่นี้ก็ขอเลือกนีสครับว่าจะบุกมาเสมอกับทางด้านลิวได้ครับ1-1ครับนี่คือฟุตบอลสัปดาห์นี้ครับ